รู้ไหมทำไมลูกค้าถึงคิดถึงเรา
รู้สิคะ ก็ทั้งบริการดี เอาใจใส่ แถมยังเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเราอีกด้วย ว้าว
ถูกต้องแล้วนะครับ รู้หรือยังว่าตอนนี้เรามีอะไรสนุกสนุกที่ล้ำกว่าเดิม ใส่ใจความปลอดภัยของลูกค้าขึ้นอีกเพียบเลย ไปะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ดูนั่นสิครับ อยากรู้ไหมครับว่าเขาทำงานกันยังไง
อยากค่ะ ว้าว
เรามีวิศวกรฟอร์ดให้คำปรึกษาทางเทคนิคกับช่างที่ศูนย์ทั่วประเทศ ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อการดูแลรถลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพครับ รถทดลองขับถึงบ้านคุณแล้วครับ
ที่ปัดน้ำฝนหน้ากระจก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการฟอร์ดใช่ไหมคะ
ฟอร์ดฮอตไลน์สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าต้องการให้บริการด้านไหนคะ ค่ะ รับทราบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากมีข้อสงสัยทางเทคนิคเกี่ยวกับรถ โทร หนึ่งสามแปดสาม ต่อ ห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคของ Ford พร้อมดูแลลูกค้าด้วยความใส่ใจครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับบริการรูปแบบใหม่ของเรา
ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ต้องลองเองถึงจะรู้ เพราะประสบการณ์ของลูกค้าคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดมาโดยตลอด